เช็คดูได้นะในศาสตร์หลวงพ่อนะ ว่าตัวเองจะมีอายุ อีกประมาณเท่าไหร่ บางคนฉลาดก็ต้องต่อบุญ หลวงพ่อท่านให้พิจารณาตามความเป็นจริง ใช่ไหม บุญปัจจุบันบุญอดีตหมดปัจจุบันนี้ทำมันก็ต่อ มันต่อเหมือนเองทำงานเนี่ยท่านว่าเองทำงานเดือนนี้ เดือนหน้าเองไม่ทำ เดือนต่อไปเองก็ไม่ได้กินแหละ คล้ายๆกันท่านว่า มันพิสูจน์ได้พุทธศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ท่านบอก ต้องทำ ต้องฝึก ต้องทำบุญต้องฝึก เพราะมันเกิดเกิดตายตายเนี่ยมัน ไม่ได้น่ากลัว มันเป็นธรรมชาติ เนี่ย ท่านก็เลยบอกเองหาที่ไว้ ถ้าปะเหมาะข้อดีเอง ได้ที่ดีๆเองทำไว้ ให้มนุษย์ วิญญาณทั้งหลายมาฝึก นั่นนะมันจะได้อานิสงส์ พอเขารู้แล้วมันก็ต่อกันไปเรื่อยๆ เราจะไปกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวหรอกตายแน่นอน <laughs> แล้วก็เกิดแน่นอนใช่ไหมตุ เนี่ย คนที่มาอยู่เนี่ย มันโชคดีนะว่าจริงๆแล้ว หลวงพ่อท่านเลี้ยงเลยนะ ผมมาปัญโยนะหลวงพ่อท่านเลี้ยงใช่ไหม หลวงพ่อท่านเลี้ยงเทวดาแล้วพี่คุดก็เลี้ยง ใครๆก็เลี้ยง เขาไม่ต้องการอะไรหรอกเขาต้องการให้เรามาสวดมนต์ เราสวดมนต์เพราะอะไรเราเอาพุทธมนต์ ที่ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยมาที่เรา จิตเราสว่าง เขาก็ได้ด้วยวิญญาณ เขาได้จากเรา แค่นี้ แค่นี้ท่านว่า ท่านได้บอกหลวงตาว่านี่คือสิ่งที่จะเลี้ยงชีวิตเองในอนาคตท่านบอก นะเอง ถ้าเองเชื่อข้านะเองฝึกไปเถอะ นี่แหละคือเลี้ยงชีวิตของเองนะ ไม่มีใครเลี้ยงเองได้หรอกตัวเองนะ เหมือนเขาเรียนทางโลกนั่นแหละเขาเรียนเพื่ออะไร เลี้ยงชีวิตท่านบอก แต่มันเลี้ยงชาติเดียว ถ้าเองฝึกอย่างที่เขาว่าเนี่ย เลี้ยงชีวิตเองไปโอ้โห ไกลไหมตัวว่า โอ้ยไกลมากเลย ไกลเยอะเลย หลายอสงไขย หลายกับนู่นเนี่ยชาติเดียวนี่นะ ท่านก็เลยว่าเองต้องทน ทนทำอะไรตุ ถูก ทนทำความดี ทนบันทึก พลังงานที่ดี ก็เลยมาเป็นอย่างนี้ไง เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าหยุดห้ามหยุด ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่เองไปเชื่อใคร เรารักหลวงพ่อใช่ไหมเราก็เลยเชื่อท่าน ก็เลยลาออกจากงานเลย ลาปิดบัญชีสังโลกเลย กูมานั่งสวดมนต์ดีกว่า เพื่อนมันถามเอามึงออกทำไมเอาหลวงพ่อบอก <laughs> เตรียมตัวตาย ถ้ากูสวดไปในเนี้ยอายุกูยืนแน่นอนแก่ช้าโรคน้อยอายุยืน สำคัญตรงเนี้ย รวยเนี่ยนะ โห หนีเลยหนีออกมาเลย ไม่ใช่มาแล้วก็ขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจทำแล้วใครจะช่วยเรา ไม่มี ตัวเองไม่ช่วยตัวเองแล้วใครจะช่วย จริงไหมตุเนี่ยเพราะนั้นต้องช่วยตัวเองแล้ว หลวงตามาบอกต่อเฉยๆจะทำไม่ทำแล้วแต่ ก็ทำมาแล้วไง แล้วก็มาบอกไง เนี่ย นอน ขี้เกียจก็นอนนอนสวดเลย จะไปสนใจ <laughs> จริงไหมล่ะไม่สนใจบอกเอ้ยนอนไม่ได้นะวะ ไม่สุภาพ เวลาตายนอนตายในสุภาพไหมทุ <laughs> จินนอนสวดมนต์ นะทำอารมณ์สบายสบาย โอ้ยอยู่ที่ไหนก็ เลี้ยงชีวิตได้อยู่แล้ว มนุษย์นี่ไม่มีอะไรหรอกต้องบอกอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคก็อยู่ได้แล้ว เองจะกินสักเท่าไหร่ทั้งบอกเนี่ยเมืองไทยนี่อุดมสมบูรณ์ เองอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่วัดก็ได้วัดไหนก็ได้ทำ ช่วยเขาเล็กน้อยก็ได้กินแล้วต้องบอกตลอดชีวิตน่ะ อยู่กับเขาได้เนี่ย ก็ได้กินแล้ว เผลอๆมีอะไรเขาก็เลี้ยงอยู่ด้วย เวลาตายเขาก็เผาให้ด้วยเขาไม่เอาไว้หรอกมันเหม็น จริงไหมตุ๊ <laughs> เพราะนั้นที่ของเราก็เลย ถ้าใครเข้าใจก็สวดกันแล้วกัน ถ้าไม่เข้าใจก็ช่วยอะไรไม่ได้